สวัสดีค่ะ ฉันไม่รวยเธอก็รู้ ลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นผู้ถือแบล็คการ์ดที่มีเพียงพันใบบนโลก คลิปนี้แอดมีความเคลื่อนไหวของลิซ่ามาฝากแฟนๆทุกคนด้วยค่ะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ ณ เวลานี้ไม่มีใครจะสามารถต้านความฮอตความปัง ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเป็นไอดอลที่โด่งดังและฮอตระดับสากลไปแล้วสำหรับลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ซึ่งความรวยนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะระดับสาวลิซ่าแล้วปังสุดๆ และด้วยทรัพย์สินที่มีรวมๆของลิซ่ากว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ประมาณ หกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท เป็นผลให้เธอนั้นได้ครอบครองบัตรแบล็คการ์ดจาก Hyundai บัตรเครดิต limited edition ที่มีผู้ครอบครองเพียง หนึ่งพัน คนเท่านั้น สำหรับผู้ถือบัตรแบล็คการ์ด edition จาก Hyundai ต้องรับคำเชิญให้ใช้บัตร เจ้าของบัตรยังต้องใช้อย่างน้อย สิบ ล้านวอน หรือ สองจุดแปด แสนต่อเดือน มีทรัพย์สินขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ล้านวอน หรือ สองร้อยแปดสิบ ล้าน อัปเกรดตั๋วเครื่องบิน บัตรกำนัลต่างๆ เป็นหนึ่งใน วี วี ไอ พี เกาหลีใต้มีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จำกัดวงเงิน ซึ่งหมายความว่า ลิซ่า BLACKPINK กลายเป็น วี วี ไอ พี คนดังของเกาหลีเพียงไม่ถึง สิบ คนที่ได้ถือบัตรดำ โดยแฟนๆ เห็นลิซ่าถือบัตรนี้จากคลิปเดินเที่ยวตลาดในเยอรมัน ที่จีซูค่ะ รุ่นพี่ร่วมวง BLACKPINK ลงในช่อง YouTube ของตัวเอง ทำเอาอึ้งกันไม่ไหวจริงๆ กับความล่ำซำของไอดอล K-pop สายเลือดไทยคนนี้ และนี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะคะ ของน้องลิซ่าที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ